ท่านต่อไปดาบตำรวจปัญญาสิทธิจินดาครับอยู่ไสนอดพูดครับ งานของเราร่วมทั้งกรมนทหารด้วยนะครับ มหาวิทยาลัยด้วยสื่อด้วยนะครับ ครับผม แล้วก็มีทีมที่มาร่วมนะครับ ได้มีทีมมาร่วมและกำลังจะแต่งตั้งเพิ่มนะครับ ก็คือไม่ได้ดอกครับออกรายการวิทยุนะครับ รายการนางนอนนี่เฮดไลน์เช้าบ่ายเนาะ FM ผู้ใดเป็นพี่น้องภาคประชาชนต้องการกันสิหมู่เนาะผู้ดี ท่านต่อไปครับท่านประสงค์จันจำปาก็เล็กน้อยลูกหลานครับปรบมือให้แน่ อีกท่านหนึ่งซีกตะวันตกตรงข้ามกันใส่เสื้อยืดขาว
ในเขตพื้นที่อำเภอน้ำยืนนี่ ซอยกันเฮ็ดเป็นระบบหากทางรัฐสนับสนุนงบประมาณมาเฮ็ดเป็น โรงงานนะครับอาจารย์ชีวภาพนะครับ อันนี้สิเฮ็ดให้ เมืองน้ำยืนของเฮานี่ครับ สิเป็นหนึ่งในจังหวัดอุบล ครับผม
มีโอกาสไปร่วมประชุมที่จังหวัดในเรื่องของการปฏิรูปลูกค้าธกสเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าลูกค้าธกสมีหนี้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นการดำเนินวิถีชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วอนาคตต่อไปนี้ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนในช่วงนี้ไม่เริ่มทำในตอนนี้นะคะ
รุ่งรจนาซึ่งเป็นเจ้าที่ป่าไม้บอกว่าป่าไม้จริงๆแล้วนี่เราไม่ต้องปลูกก็ได้ครับ ขอเพียงแค่เราไม่ตัดมันเพิ่มเติมนะครับภายในเวลา10 ปีป่า 7% ครับ
รวยแล้วไม่โกงก็ต้องพิสูจน์กัน
และทุกอย่างที่ท่านว่าเมื่อสักครู่นี้ครับ
มีข้อพิสูจน์
ผมชอบใจนะฮะคำว่านวัตกรรมการเกษตรไม่ใช่ว่าทำเรื่องใหม่แต่เอาเรื่อง
ข้อพิสูจน์ อาจารย์ว่าพิสูจน์ได้อย่างไร เห็นที่ไหน
ยืนในอนาคตได้นะคะดิฉันขอนำเรียนที่ประชุมว่าอยากให้น้ำยืนเป็นอย่างนี้เพิ่มพื้นที่ป่าให้เยอะๆและต่อไปนี้โครงการ
ที่ละ หัวหน้างานจัดการเลือกตั้งครับมาจากกกต.ท่านที่สอง26 สถานีตอนบ่ายสีไทยทอดสิ่งพี่น้องเด้อ ตอนโซกันตอนบ่ายครับบอกกันในออกอากาศบอกนะครับต้องขอบคุณเพิ่นนะครับเทศบาลตำบลน้ำยืนใช่ไหมครับท่านสุรชัยชวารารัตน์ครับปรบมือต้อนรับเพิ่นแน่